สวัสดีครับ ตอนนี้ก็
เอ็นหอนเลย
ยัดกลวยเรียบร้อยแล้ว หรือ
นี่ทำแบบมัดตามนี่เลย ใส่หม้อใหญ่
นี่ไม่มีปลายมาที่อายมันเด็ดไอ้ด้วนนะพี่เนาะ
ยังไม่มี <laughs> ยังไม่ได้ใส่ปลาย โอ้นู่ปลายมาแล้วครับ
ปลายทดลองด้วยเหรอ มีปลายทดลองงาน เลิกลองดู
ๆยกขึ้นยกขึ้นง่ายขึ้น แน่ง่ายเริ่มง่ายปลายเริ่มดู
<laughs>
เอาสนิทเลย
ลองไม้ปล่อย
อ๋อเอา
เราต้องลงแล้วเอาลง
เอา
โอ้ สุดจัดสุดจัด
ของนั้นเปิ้ลของนี้บอกว่าอะไร
ไหนไหนลองลองเบิ้ลให้ผมลองเบิ้ลมา ลูกได้ล้านหนึ่งยกเดียว
ยกไม่ใช่มันจะไปเลยบ่
อ่านั่นลองลองเบิ้ลดูก่อน
เอาช่วยบันเลยก็ได้
พอแล้วปกติผมจะ
เรียบร้อยครับ หอนเรียบร้อย
ก็น่าเชื่อจะ ก็เป็นกำลังให้บางทีมันต้อง ก็เป็นนอก นู่นมันต้องเรียกลวดยางมาเชื่อม จะเอาลวดยางมาเชื่อม
ทำอะไรน่ะจะมัดไว้ จะล็อกหรือจะเอาออก
นู่นล็อกเลยนั่นน่ะ
ล็อกเตอร์
อันนั้นล็อก
ล็อกเตอร์ อย่าเอ้ยนั่นดึงแต่อันเล็กๆเออนั่นแหละยกเลย เบาๆเด้อ พอพอพอ
โอ้ยพันเลย
เริ่มลองประตูมันเปิดออกมาเด้อปึ้มออกมาเด้อ
ทำไมมันพันเลย
ทำไมมันพันเลย
ลูกหายสีฟ้าเลย ฟ้าแล้วไม่ได้หรอก
เดี๋ยวจะ modify อีก
ไม่ไม่เชื่อพูดเลยจากนี่ชอบเนี่ย
หน่อยครับ
เห็นมุกรางเลยเออ ล่างเลย อันละ
เอาแผนกถือหม้อก๋วยเตี๋ยว
ไปพี่เร็วไปเบิ้ล
เอาทางมาตั้งเลย
ตั้ง อันนี้มั้งวัดเกต
เป็นโชคเลย ตัวเลย
บูทมันเปิดน้อยครับ modify หน่อย
แง่บุกให้แง่บุกเตะ ไอ้เนาะ มาบุกเปิด
เออ โม่มาเลย
ที่นี่แหละ
ก็มีเลย น่าจะล็อกได้เลยแหละ ตั้งมาเลย ขึ้นเลย
ต้องมีรถก็มี
อะไร
มีรถมีตัก
ได้แต่ระบบไฟฟ้าตรงนี้แบบเพชรดาน ต้องวัดเจ
ต้องมุนลงเขียน อะไร
เบ็ด
เท่าไหร่วะสี่พันหก ลูกละสองพันสาม อันนี้เอาแบบถูกแล้วนั่นนี่
ยังไม่ยอมเทิร์น
เรียบร้อยครับ
เอาเอาไปคืน
ฟังกลวย ฮ้อนแล้วทีนี้ เหลือ ทำ ที่คาดหมวกไฟครับ รออีกแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็หิวนอนแล้วครับ
เลย
เขาบ่กินก็ได้ครับ ว่าแต่ได้กินนอนครับเดี๋ยวนี้ครับ
แม่นครับ
แน่นเนาะ ใส่โม่ใหญ่ๆมุ้ยเลยเสียงกระหึ่มเลยวู้เลย ใส่สักยี่สิบนั่นสิตา
บาท ใส่หยังก็ใส่ครับตัวนี้ <laughs> ได้หมอนแห่งดีเลย
โน่ลองเนาะ เพราะว่ามันโชว์จับมันไป มาตั้งเครื่อง ซาเล้งรุ่นซาเล้งมันโชว์ไปพี่
โอเคครับผม
แต่ไล่โมด้วยเนาะ
เอ่อ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็จะไปใส่ ปลายท่อที่อู่ครับ เดี๋ยวนี้ก็ได้จัดแบตใหม่ไปให้แล้วครับ สองลูก แบตเก่าก็เดสมอลเล่เรียบร้อยครับ <laughs> เหลือ คาดหมวกไฟก็จะเสร็จแล้วครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมติดตาม คลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ